เมื่อขับรถมาเกือบจะถึงทางเข้าวนอุทยานภูเขาไฟ เหลืออีกสักราวๆห้าร้อยเมตร แกก็ถึงกับต้องเหยียบเบรกดังเอียด และอุทานออกมาว่า อะไรวะ ซึ่งตอนนั้นอาจารย์ปลาได้ลืมข้อห้ามของผู้ใหญ่บ้านไปเสียสนิท และแล้วอาจารย์ปลาก็ได้มองเห็นสิ่งที่น่ากลัว จนแทบจะลืมหายใจ เพราะเบื้องหน้านั้น ตอนนี้มันมีร่างประหลาดที่ผอมสูง ตัวมันสูงมาก จนเลยยอดของต้นไม้ข้างทาง ร่างนั้นกำลังค่อยๆเคลื่อนไหว คล้ายว่ามันลอยผ่านไปอีกฟากของถนน มุ่งหน้าเข้าไปสู่ภูเขา จากแสงจันทร์สว่างไสวในคืนนั้น มันทำให้แกมองเห็นร่างนั้นได้อย่างชัดเจน